สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมา UNBOX ของขวัญจากบริษัทจันทร์สว่างกันค่ะ ซึ่งสาขาสายบุรีปัตตานีนะคะ ได้ร่วมกิจกรรมนะคะ 50 Day 50 Day ค่ะ และได้ทำภารกิจสำเร็จนะคะ จึงได้ของขวัญชิ้นนี้มาค่ะ ซึ่งแอดมินก็ไม่รู้เหมือนกันว่าข้างในจะเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามา UNBOX พร้อม ๆ กันเลยค่ะ
แทนแทนแทนสิ่งที่ได้มาก็คือผลิตภัณฑ์นั่นเองค่ะ เยอะมากๆเลยค่ะ และนี่ก็จะเป็นรางวัลจากบริษัทจันทร์สว่างนะคะที่มอบให้แก่เรานะคะ อย่างแรกก็จะเป็นตัวกันแดดตัวนี้เลยค่ะ กันแดดเพียวๆนะคะ เป็นตัวกันแดดที่ไม่ผสมสีไม่ผสมกลิ่นนะคะ เหมาะกับลูกค้าที่มีปัญหาสิวหรือว่าผิวแพ้ง่ายแนะนำตัวนี้เลยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นตัวสบู่นะคะ ลดปัญหาสิวนะคะ ลดการอักเสบของสิว แล้วก็ช่วยทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยสะอาดมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็น cleansing คาโมไมล์ตัวนี้เลยค่ะ น้องจะเป็นเนื้อครีมนะคะ จะช่วยขจัดสิ่งสกปรกบนใบหน้าและคราบเครื่องสำอางได้อย่างหมดจดเลยค่ะ และนี่ก็คือรางวัลที่ได้มานะคะ ก็จะมีทั้ง cleansing นะคะ สบู่นะคะ แล้วก็ตัวกันแดดเพียวๆนั่นเองค่ะ และทางศูนย์นะคะก็ต้องขอบคุณบริษัทจันทร์สว่างนะคะ ที่มอบของขวัญชิ้นนี้มาให้ค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาผิวนะคะ อย่าลืมให้เราดูแลคุณนะคะ ทุกปัญหาผิวมีทางออกค่ะ และศูนย์ความงามของเรานะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเลยค่ะ